อย่างนี้ต้องแกะหน่อยไหมอ่ะ มาที่ Gemlogin เหมือนเดิม มาสร้าง flow ใหม่ อัปโหลด YouTube โอเค และแน่นอนว่าอันดับแรกเราก็ต้อง Open Browser เปิดหน้าก่อนเลย Open URL โอเค หน้านี้นี่มัน URL เดิมตลอดหรือเปล่า ใส่เข้าไป ไปหน้าอัปโหลดเลย ไม่เสียเวลา ปิด ปั๊บปึ๊บ มา น่าจะลิงก์เดิมตลอดเนาะ ต่อไปก็คือเราต้องเลือกไฟล์เพื่ออัปโหลดใช่ไหม แต่ว่า Gemlogin มันไม่ได้เข้ามาเลือกแบบนี้ ถ้าเข้ามาเลือกแบบนี้ก็ easy ไปเลย แต่มีวิธีที่ easy กว่านั้น ไปเรามีบล็อกอัปโหลดไฟล์โอเค ใส่เข้าไป ตั้งค่าเลือกเป็น XPath Element Selector โอเค เปิดขึ้นมา แล้วเราก็เลือกไปที่ อันนี้ ตรงนี้ คัดลอกมา ใส่เข้าไป เซฟ โอเค ต่อไปเพิ่มไฟล์ โอเค ขอเลือก อ้อมันต้องใส่มาเป็น path แล้วผมจะใช้เป็นคลิปนี้แล้วกันจึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็ got it mp4 ใช่ไหม โอเค ขอทดสอบหน่อย ปิดอันนี้ก่อน เดี๋ยวมันไม่ทำงาน ผมไปทดสอบอันนี้กด error syntax document string XPath น่าจะไม่ถูก ลองใช้เป็น CSS สิ กลับมา CSS อีกแล้ว div content เลือกไฟล์ คัดลอก มาใส่เป็นอันนี้แทนดิ แล้วก็ลอง เดี๋ยวปิดก่อน มันจะไม่ทำงาน เฮ้ย script execute successful อ้าวเอาละ มาละ โอเค ต่อไปโอเคเราอัปโหลดเรียบร้อย เดี๋ยวใส่ delay หน่อย delay บล็อกต่อไป หน่วยเป็น millisecond เราต้องใส่ 10,000 คือ 10 วิใช่ไหม 20,000 ไป 20 วิโอเคแล้วก็ลากมา แล้วก็ใส่ไป แล้วก็ delay อีกสัก 7 วิ โอเค แล้วก็ชื่อตรงนี้มันต้องคลิกก่อนมันถึงจะพิมพ์ได้โอเคเราต้องใส่ mouse click mouse click mouse click เข้าไปก่อนนะ โอเค แล้วก็เลือกtext area สมมุติเราคลิกนี้อยู่ โอเคแล้วเราจะมาลองให้มันคลิกอันนี้ติ๊ก human click ด้วยปั๊บจึ๊บ success โอเค แต่ว่ามันมีชื่อเดิมอยู่ มันเป็นชื่อของวิดีโอที่เราอัปโหลดลงไป เราจะต้องเคลียร์มันก่อน ต้องใส่ place key เข้าไป ปั๊บ backspace อ๋อมันกดครั้งเดียว มันกดครั้งเดียวเราอยากให้มันกดค้างได้ไหม ไม่ได้ มันชื่ออะไรนะ ลืมละ repeat task โอเค repeat task สัก50ครั้ง มันคงไม่มีใครตั้งชื่อเกิน50ตัวหรอก สรุปมี ท้อเลยนะ โอเค คลิก แล้วก็ place key มันลบอยู่ใช่ไหมคีย์มันลบอยู่ แต่เราน่าจะใส่อ้อใส่ delay ปิดเลย ทดสอบอีกรอบปั๊บปั๊บปั๊บเออ แค่นี้ก็ได้แล้วป่ะ เราจะทำให้มันยุ่งยากทำไม ไปต่อไป input text เราก็ต้องโยงมันออกมาจากตรงนี้ โอเค เราจะตั้งชื่อว่าอะไร เอ้ย เรามาลองวิธีนี้ดีกว่า ใส่พารามิเตอร์ตรงนี้ แล้วก็เราเพิ่มพารามิเตอร์ แล้วก็ใส่ไป name label ใส่ชื่อคลิป placeholder บัดดี save save อันนี้เราใส่ css ไปแล้ว ตรงนี้คือ text ที่เราจะใส่เข้าไป เราสามารถเลือกตรงนี้ได้ แล้วมันก็จะนี่ name เป็นตัวแปรที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ในพารามิเตอร์เราใส่เป็นค่าพื้นฐานไว้หน่อย I got it I ก้อย โอเค ทดสอบพิมพ์ตึ๊บตึ๊บโอเค สวย ต่อไปใส่คำอธิบาย description เหมือนเดิม duplicate ออกมาเลย แล้วเราก็เลือก อันนี้ ปั๊บ ใส่นี่ เอา input text แล้วกัน มันค่อยดู ตรงกระบวนการหน่อย แล้วที่เราจะทำเหมือนเดิม ใส่ ตรงนี้เป็น description เว้ย description นี่คือ description นะครับ โอเค แล้วก็ใส่ ลบอันเดิมออกด้วย เฮ้ย ออกไป โอเค กัน โอเค test คลิก delay พิมพ์ ไม่พิมพ์ อ๋อ เอ้ย ผมก็โยงแล้วนี่ทำไมมันไม่ไปต่อ ไหนลองพิมพ์โอเค ได้ โอเค ตรงนี้แยก โยงมานี่ ต่อไป เราใส่ปุ่มถัดไปเลยดีกว่าเพราะอันอื่นคนก็น่าจะเอาไป improvise กันเองได้ ว่าจะใส่อะไรเข้าไป ปุ่มถัดไป ข้ามขั้นดีกว่า ระดับการแชร์ รีบอะ พี่รีบขนาดนั้นเลยโอ้ยก๊อปมาผิดอัน ไประดับการแชร์เลย ทดสอบ สวย แล้วก็ต้องเลือกเป็นสาธารณะ แชร์ลืมใส่ description เข้าไป แชร์ อันนี้ก็ public เพิ่ม ปุ่ม โอเค ใส่เข้าไป อ๋อ radio button ไหนลองทดสอบคลิก โอเค แค่นี้ก็น่าจะได้แล้ว ต่อไป ปุ่มเผยแพร่เลย น่าจะใช่ Copy เอามาใส่ ปิดทดสอบ
หลังจากนั้นผมก็หาวิธีแก้ไขมากมาย สุดท้ายมาจบที่ใช้แกน x แกน y ไปเลยละกัน ตรงนี้จะเพิ่มให้เลือกไฟล์แทนการเพิ่มเอง ค่าตัวแปรสามารถพิมพ์ตามที่กำหนดไว้ได้เลย เปลี่ยนไทยเป็น file path ต่อไปมาลองรันกันใหม่